ในส่วนของตัวนี้ จากการทดสอบ ได้ทดสอบไปแล้ว เช็ดแล้วก็ทำความสะอาด ไล่วงจรโอเค เช็คแล้ว ไฟติด ทีนี้เราลองใหม่ อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปลองชุดที่สอง ในชุดที่สองนี้ไฟจะถี่มาก ชุดแรกนี้ไฟไม่ถี่มันจะเป็น50 โวลต์ DC ถึง 60 กว่าโวลต์ DC ส่วนตัวนี้ที่เห็น ไฟ LED เรียงถี่เลย ก็คือ ไล่แต่01 ตรงนี้ จะมาถึง ดวงที่180 ดวง 180 ดวง ตัวนี้ จะมีแค่94 ดวง 94 ดวง น้อย เทียบกับตัวนี้จะ มากกว่า ประมาณ2 เท่า ทีนี้เราจะมาลองตัวนี้ก่อน จากการที่ลองแล้ว ที่เรามาลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง <coughs> เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก จ่ายไฟ ตึ๊บ จะเห็นว่าไฟติด โอเคเลย ปิดสวิตช์ นี่เราจะมาลองชุดที่สอง ชุดแรกก็จะถอดออก ถอดออก ถอดออกแล้วก็เรามาจะลองชุดที่สอง โดยถอดตรงนี้ เคเบิลไท นี่จริง ถอดตรงนี้เลยก็ได้ กด ต้องหาอะไรกด กดแล้วก็ดึงสายออก ตัวนี้ก็กด กดแล้วก็ดึงสาย เสร็จทีนี้เราจะใส่สาย ที่เตรียมเอาไว้แล้ว ไฟกระแสสลับ นิวตัน ลาย โอเค ไม่หลุดนะ โอเค ไม่หลุดนะ นี่เราต่อชั่วคราวก่อน ต่อ neutral กับไลน์ เสร็จ ทีนี้เราก็ จะมาวาง ไม่ให้เกิดการช็อต ช่วงนี้จะ ก็เรียกว่าเป็นแผ่นปริ้น เป็นฉนวน นี่เราก็จะเสียบปลั๊ก ก่อน อยู่ที่ ตำแหน่ง0นี่ตำแหน่ง1 1ก็คือ จ่ายไฟ เสียบปลั๊ก ชึบดูใช้ได้ไหม เปิดสวิตช์ ชึบโอ้โห แสบตาเลยครับท่านผู้ชม การแตะตรงนี้ ก็จะได้ใช้หลังมือแตะ ว่าร้อนไม่ร้อน แตะปล่อย โดยใช้หลังมือ ถ้าเราใช้หน้ามือนี่แตะ ถ้ามันช็อตเกิดการช็อตขึ้นมา มือจะกำ เก่งกำกลายเป็นติดไปเลย ช็อตจนตาย แต่ถ้าเป็นหลังมือเนี่ย ถ้าเกิดการช็อตเนี่ยก็คือจะไม่ไปกำ นี่คือหลักการ จะแตะแบบนี้ เราจะไม่แตะแบบนี้ โอเคไฟไม่รั่ว ไม่ร้อน เพราะกินไฟน้อยมาก โอเค จบ